สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VoiceTV วันนี้มาดูฉบับร่างกฎหมายที่รัฐบาลใหม่นั้นจะต้องมานั่งพิจารณานะครับถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมายการชุมนุมก็มีการ เสนอกันมาผ่านหลายยุคหลายสมัยก็มีการปรับกันหลายรอบนะครับถ้าเกิดรัฐบาลนี้ต้องการควบคุมการชุมนุมให้มี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าที่ได้เห็นกันมาในอดีตเนี่ยก็คงจะต้องมีการผ่านพรบฉบับนี้แต่ว่าคำแนะนำของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลใหม่นั้น ต้องรับไปพิจารณานะครับมีหลายข้อนะถ้าไปดูในรายละเอียดและวันนี้จะมาดูในรายละเอียดกันนะครับคือทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย เขาได้มีมติต่อร่างพรบการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราชจุดๆนะครับยังไม่ผ่านนะฮะอันนี้รอการผ่านจากสภาอยู่ ว่าร่างพรบดังกล่าวนั้นยังมีข้อบกพร่องอยู่หลายประเด็น จึงอยากให้มีการแก้ไขปรับปรุงเพราะในรัฐธรรมนูญมาตรา 4 นะฮะมาตรา 28 มาตรา 29 แล้วก็มาตรา 45 แล้วก็มาตรา 63 เนี่ยได้บัญญัติรับรองเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ ซึ่งอันนี้สอดคล้องกับปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ แล้วก็กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของ UDHR หรือ ICCPR เนี่ย มันเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศอยู่แล้วว่า ในการชุมนุมในแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติและเป็นภาคีต่อสนธิสัญญาฉบับต่างๆเหล่านี้รัฐบาลมีหน้าที่ นะ ให้สิทธิขั้นพื้นฐานอะไรบ้างเพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการสิทธิเขาก็เสนอให้รัฐบาลนั้นไปปรับร่างกฎหมายที่จะออกมาก่อนที่จะผ่านออกมาในสภา คราวนี้ กฎหมายที่อนุวัตขึ้นมาเนี่ยทางคณะกรรมการสิทธิ์ก็บอกว่าจะต้องส่งเสริมและคุ้มครองเสรีภาพ ดังกล่าวทั้งหมดเพื่อเป็นหลักประกันให้แก่การแสดงเสรีภาพและหลีกเลี่ยงการบัญญัติเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่เกินความจำเป็น คณะกรรมการสิทธิ์นั้นสรุปว่าการตรากฎหมายเนี่ยควรจะคำนึงถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ที่มุ่งเน้นส่งเสริมและคุ้มครองเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ และการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธของประชาชน เพราะฉะนั้นมีประเด็นไหนบ้างที่ควรที่จะมานั่งปรับปรุงแก้ไขข้อที่1คือทางคณะกรรมการสิทธิ์ก็มองว่ารัฐบาลต้องไปแก้ไขปรับปรุงคำนิยามของคำว่าการชุมนุมสาธารณะ ให้มีความกว้างขวางมากขึ้นนะครับคำนิยามของการชุมนุมสาธารณะ 2 ในประเด็นที่ให้ศาลเข้ามามีบทบาทและอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการชุมนุมสาธารณะนั้นทางคณะกรรมการสิทธิ์ก็มองว่าไม่ควรที่จะเป็นหน้าที่ของศาลแพ่งหรือศาลจังหวัด แต่เห็นควรว่าควรจะเป็นหน้าที่ของศาลปกครองเพราะว่า ในเรื่องของ อำนาจการพิจารณาเนี่ยถ้าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐบาล ซึ่งเกี่ยวกับอำนาจในการปกครองโดยเฉพาะเนี่ย ควรจะเป็นศาลปกครองไม่ควรจะเป็นศาลแพ่ง หรือศาลจังหวัดนะครับประเด็นถัดมาที่คณะกรรมการสิทธิ์เขาสรุปว่ารัฐบาลควรจะไปปรับปรุงแก้ไขในพรบการชุมนุม ก็คือการชุมนุมสาธารณะนั้นต้องไม่กีดขวางทางเข้าทางออกสถานที่สำคัญในเรื่องนี้ปรากฏว่าคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาต้องการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้มันครอบคลุมไปถึงองค์กรระหว่างประเทศด้วยไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานของรัฐคือในอดีตมีการชุมนุมที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะมีการชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมฮะมีการชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์ใช่ไหมฮะแต่ว่าในความเป็นจริงในอนาคตเนี่ยทางคณะกรรมการสิทธิ์เขามองและเขาแนะนำไปถึงรัฐบาลว่าควรจะให้ ปกครองดูแลพื้นที่ที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศด้วยยกตัวอย่างที่ทำการขององค์กรสหประชาชาติซึ่งควรได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกับสถานทูต นะฮะถ้าดูในอดีตก็มีเฉพาะพันธมิตรเนี่ยแหละที่ไปชุมนุมที่องค์กรระหว่างประเทศหลักๆก็คือไปชุมนุมหน้ายูเนสโกอาจจะมีบางช่วงที่เสื้อแดงไปเคลื่อนไหวยื่นหนังสือต่อสหประชาชาติแต่ไม่ถึงขั้นชุมนุม นอกจากนี้การกำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จัดการชุมนุมสาธารณะแจ้ง เรื่องของการชุมนุมเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือล่วงหน้าก่อนที่จะเริ่มการชุมนุมเนี่ย ควรจะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปว่าหากแจ้งไม่ได้เนี่ย นะให้ดำเนินการในภายหลังระยะเวลาดังกล่าวได้ดำเนินการย้อนหลังได้ถ้าเกิดการชุมนุมนั้นเกิดขึ้น แบบทันทีทันใด อันนี้ในความเป็นจริงเรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในอดีต ประเทศไทยก็มีความพยายามที่จะตรากฎหมายออกมาในลักษณะนี้แต่ถึงเวลาพอคนเขาต้องการชุมนุมเขาก็ชุมนุม กันอยู่ดี นะครับเป็นปัญหาที่หลายประเทศเขาก็หาทางออกโดยการบังคับ ให้ฝ่ายที่แจ้งอย่างน้อยแจ้งผ่านอีเมล นะฮะแจ้งผ่านโทรสาร แจ้งผ่าน วิธีการอื่นที่ง่ายกว่าสะดวกกว่าแต่ว่ายังเป็นลายลักษณ์อักษร นะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการสิทธิ์เขาก็แนะนำให้รัฐบาลนั้นไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะทำให้ ตัวพรบการชุมนุมนั้นมันรัดกุมมากขึ้นรัดกุมแต่ว่าครอบคลุม มากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นธรรมต่อฝ่ายที่ต้องการชุมนุมแล้วก็สะดวกขึ้น สำหรับฝ่ายรัฐบาลเองที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลการชุมนุมให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยคืนนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมทางการเมืองในประเทศไทยนั้นมันนอกลู่นอกทาง ไปถึงจุดที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการบริษัทเอกชน ไม่ว่าคุณจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือไม่ว่าคุณจะเป็นสถานเอกอัครราชทูตของต่างประเทศที่ประจำอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณนั่นมีแต่ความกังวลว่าการชุมนุมในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มสีไหนเนี่ย มันจะสร้างความวุ่นวายสำหรับประเทศ นะฮะทำให้เสถียรภาพการเมืองนั้นไม่มีเสร็จแล้วทำให้ทรัพย์สินของแต่ละฝ่ายนั้นเสียหายไปด้วย อันนี้เป็นบทเรียนของประเทศชาติจริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะมีพรบชุมนุมเป็นสิ่งที่ น่าลองคิดดูนะฮะไม่เลวร้ายอย่างไรก็ดีถ้าจะทำเนี่ยก็ควรจะทำตามแนะนำของคณะกรรมการสิทธิ์ ควรที่จะให้เป็นไปแบบที่ไม่ไปละเมิด สิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญของไทยนั้นได้ สัญญาเอาไว้ให้กับประชาชน นะครับเดี๋ยวรอดูว่ารัฐบาลนี้นั้นจะนำพรบการชุมนุมนั้นมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าหลังจากที่ไม่ได้ผ่านมาหลายรอบแล้ว ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ นิตยสาร The Economist ฉบับเกี่ยวกับอินเดียนะครับน่าสนใจทีเดียวผมได้เข้าไปอ่านบทความเกี่ยวกับ India's Economy One More Push ฟีเจอร์อยู่ในนิตยสาร Economist เล่มนี้นะฮะมีรูปช้างนะช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของ เศรษฐกิจอินเดียคือเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ ค่อยๆเดินไปในอดีตตอนนี้อาจจะเป็นช้างที่วิ่งเร็วขึ้น นะแล้วก็ ช้างซึ่งเป็นสัตว์ของประเทศไทยเนี่ยนะฮะแต่ว่าในมุมมองของต่างประเทศเขาจะนึกถึงอินเดียก่อน เขาบอกว่าในช่วง 20 ปีที่ ผ่านมาเนี่ยอินเดียนั้นผลักดันการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดแล้วก็ไม่แพ้จีนแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย ทาง Economist เขามองว่าจีนนั้นต้องมีการผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตอีกครั้งหนึ่ง นะครับในรูปแบบที่ยั่งยืนแล้วก็มีเสถียรภาพกว่าเขาบอกว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ประมาณ 9% อันนี้อินเดียยังสามารถทำได้อย่างไรก็ดีมันมีปัญหาเรื่องภาวะเงินเฟ้อที่ได้เกิดขึ้น นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยยังไม่สามารถ ใช้ทรัพยากร มนุษย์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ของอินเดียยังมี ความยากจนในแบบที่ปกติแล้วคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้เห็นในเอเชียแล้ว คุณจะเห็นเฉพาะในแอฟริกาประเทศอย่างเอธิโอเปียโซมาเลีย แต่ว่าคุณไปดูในอินเดียเนี่ยยังมีหลายพื้นที่ที่ทรัพยากรทางมนุษย์นั้นยังไม่ถูกหยิบมาใช้ เพื่อผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่ม productivity แบบที่อินเดียนั้นมีศักยภาพที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้น Economist เขาก็เขียนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้อินเดียต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นก้าวกระโดดขึ้นไปครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะสามารถแข่งขัน กับ มหาอำนาจทางเศรษฐกิจในเอเชีย ซึ่งเป็นประเทศจีนได้ อย่างเต็มรูปแบบ นะครับก็น่าลองอ่านดูนะครับ The Economist One More Push for India พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูคดีความของทางพันธมิตรนะฮะวันนั้นพูดถึงเรื่องของค่าปรับ วันนี้พูดถึงเรื่องของแกนนำแต่ละคนช่วงหน้าครับ
อนุพันธ์ทองคำ Gold Futures การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ให้โอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่า โดยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ 10%ของราคาทอง
อาราอาราม
คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์อนาคตทองเรามองขาดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
Dee da dee da dee dee da. No matter if it rains, no matter if the storm comes, we can always get through. Dee da dee da.
แต่งงานกันนะ
Let me take you by the hand and share
คำตอบที่เติมเต็มให้กับชีวิตที่แท้จริง Land and House Condominium Real Life Real Living.
เติมเงินวันทูคอลหน่อยครับ
ได้ค่ะ
รถกระหน่ำ One-2-Call ใจสปอร์ตเติมเงินกับ One-2-Call วันนี้ลุ้น Honda Brio ฟรี
ตั้ง10 คันแน่
ถึง 16 ตุลาคมนี้
ในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ผมได้รื้อฟื้นคดีพันธมิตรคือผมคิดว่ารัฐบาลนี้ได้ลืมคดีต่างๆเหล่านี้ไปแล้ว ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะได้ลืมคดีต่างๆเหล่านี้ไปแล้วศาลลืมหรือเปล่าคงไม่ลืมครับเพราะว่า เป็นคำวินิจฉัยที่ออกมาจากศาลเองวันนี้ผมจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการสืบพยานโจทก์ นายเสรีรัตน์ประสุตานนท์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทย เขาบอกนะฮะในตอนขึ้นศาลนะฮะเป็นพยานขึ้นเบิกความ สรุปว่าเขาเป็นผู้สั่งการให้ปิดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเองอันนี้ก็เป็นไปตามที่แกนนำพันธมิตรบอกคือทางทท.เขาปิดเอง แต่เหตุผลลองฟังดูนะฮะนี่ย้อนกลับไปในช่วงที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นถ้าคุณยังจำได้ พันธมิตรชุมนุมสร้างความวุ่นวายคือถึงเวลานี้หลายคนอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าจำแต่เสื้อแดงชุมนุมจำแต่เผาบ้านเผาเมืองจำแต่การก่อการร้ายใช่ไหมฮะในกรุงเทพมหานครที่สี่แยกราชประสงค์ แล้วนี่แหละฮะ นี่เป็นโอกาสทองสำหรับรัฐบาลในยุคที่ต้องการสร้างความเป็นธรรมและสร้างนิติรัฐลด double standard ที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มคน ที่จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในรอบนี้ คุณเสรีรัตน์ได้พูดไว้ตอนขึ้นศาลบอกว่าที่ต้องปิดท่าอากาศยานเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมีกลุ่มผู้ชุมนุมบุกรุกเข้าไปซึ่งตอนนั้นเข้าไปจริงแล้วเนี่ยเข้าไป ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนปี 2551 เนี่ย จนถึงช่วงวันที่ผมยังจำได้ 3 ธันวาคมใช่ไหมฮะ ตอนนั้นให้สั่งปิดชั่วคราวในเวลา 21 นาฬิกาเพราะว่าแล้วก็ปิดอย่างเป็นทางการเวลา 23 นาฬิกาเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะผิดข้อตกลงที่มีไว้ กับองค์กรระหว่างประเทศมันมีอนุสัญญาว่าด้วยการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ถ้าเกิดเปิดให้บริการต่ออาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้โดยสารก็เลยแจ้งปิดอย่างเป็นทางการตอนนั้น คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปว่าเฮ้ย เข้ามาถึงปรองดองรักกันผู้ที่กระทำผิดนั้นไม่ต้องดำเนินคดีผมพูดมาตลอดนะฮะถ้าเกิดมีแกนนำเสื้อแดงคนไหนไปสั่งการให้มีการเผาเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นจับไปเลยฮะแล้วก็ส่งเข้าคุกไปเลย ไม่ว่าแกนนำจะเป็นใครถ้าเกิดใครคนไหนสั่งการให้เผาถ้า เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นต้องดำเนินคดี ใครที่เป็นมือที่สามไม่ว่าจะเป็นทหารที่เสื้อแดงอาจจะไปจ้างมา ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ทหารไปจ้างมา ก็ต้องดำเนินคดีการปรองดองนั้นเกิดขึ้นได้แต่ผู้ที่กระทำผิดผู้ที่ละเมิดกฎหมายนั้นต้องจำคุกลูกเดียวนั่นคือแนวทางในการบริหารประเทศนี้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าณเวลานี้เนี่ยต้องมานั่งเตือนความจำรัฐบาลนิดหนึ่งให้ดำเนินคดีกับพันธมิตรคราวนี้บางส่วนดำเนินคดีไปแล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์ในระดับของ ศาลอุทธรณ์ซึ่งก็ต้องรอดูนะฮะแต่ว่าเตือนความจำนิดหนึ่งแกนนำพันธมิตรในคดีนี้ที่ต้องจ่ายค่าปรับเนี่ยนะฮะที่วันนั้นผมสรุปไปที่อยู่ที่หลายร้อยล้านบาทเนี่ย พลตรีจำลองศรีเมือง คุณสนธิลิ้มทองกุลคุณพิภพธงชัยคุณสุรศัยกตศิลาคุณสมศักดิ์โกไสยสุขคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ คุณสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์คุณสรัญยูวงศ์กระจ่างคุณสำราญรอดเพชรคุณสิริชัยไม้งามคุณมาลีรัตน์แก้วกา คุณเทิดภูมิใจดี นะเพราะฉะนั้นสรุปตัวเลขออกมาเนี่ย เมื่อวานนี้ผมพูด กี่ร้อยล้านบาท ที่แต่ละคนนี้ยังไม่ได้จ่ายเลย สรุปรายชื่อออกมาชัดเจนว่าถ้าเกิดถึงเวลาไม่มีใครจ่ายค่าปรับ ตำรวจก็ต้องบังคับใช้กฎหมายที่ระบุว่าถ้าคุณไม่จ่ายค่าปรับ กี่บาทคุณต้องถูกจำคุกกี่วัน ก็คำนวณออกมาหารออกมาแล้วถึงเวลาคนไหนที่ไม่จ่ายค่าปรับไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็ต้องส่งเข้าจำคุกทันที การบังคับคดีในเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะเดียวกันทุกคนก็รอคำพิพากษาจากศาลอุทธรณ์ด้วยเพราะพรุ่งนี้เขาก็อุทธรณ์คดีกันต่อไป ในยุคที่จะสร้างความถูกต้องให้กับประเทศชาตินั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องมานิรโทษกรรมให้กับใครทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายที่กระทำผิดโดยชัดเจน เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะไม่โจทย์ของรัฐบาลอาจจะเป็นโจทย์ของกระบวนการยุติธรรมซึ่งใหญ่กว่ารัฐบาลก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่ประเทศชาตินั้นรอเห็นอยู่คือฝ่ายที่กระทำผิดนั้น ต้องถูกลงโทษ ถึงเวลาของข่าวต่างประเทศในช่วง Global Voices ไปกันที่เรื่องของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับเป็นเรื่องเบาๆแล้วกันในวันนี้หลายคนบอกว่าโอบามานั้นแต่งตัวเท่เหลือเกิน นะแต่งตัวเท่เหลือเกินใส่สูทเหมือนแบบพระเอกหนังคีออนู รีฟส์เลยอันนี้ก็จริงนะฮะปรากฏว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยชอบใส่สูท ยี่ห้อเดียวกับดารานักแสดงชื่อดังหลายคนเป็นสูทยี่ห้อไหนหลายคนเนี่ยจะได้แต่งตัวตามโอบามาได้ยี่ห้อของโจเซฟอาบูธฮะ คีอานู รีฟส์ก็ชอบใส่ยี่ห้อนี้แต่คีอานู รีฟส์เขาก็ใส่หลายหลายยี่ห้อแต่ว่าเขาก็ชอบใส่ยี่ห้อนี้เป็นพิเศษโจเซฟอาบูธคราวนี้โจเซฟอาบูธเขาทำยี่ห้ออะไรเขาทำแฟชั่นไลน์ทั้งหมดเนี่ยก็มียี่ห้อของโจเซฟอาบูธเองแล้วก็มียี่ห้อที่มีชื่อว่า Hart Schaffner Marx ด้วยนะฮะ ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท HMX LLC HMX LLC นะครับเป็นยี่ห้อที่ดังในเมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ที่โอบามานั้นเคยเป็นสว และโอบามาก็เป็นเพื่อนสนิท กับนักดีไซน์โจเซฟอาบูธเพราะฉะนั้นพออาบูธ โด่งดังขึ้นมาโอบามาก็ดังทางการเมืองขึ้นมา แล้วตอนนี้โอบามาก็ยังใส่สูทของ โจเซฟอาบูธอยู่นะครับแล้วก็ใส่ในวันที่เขารับตำแหน่ง ในเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช 2008 และทุกวันนี้ก็ยังใส่โจเซฟอาบูธอยู่นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ปกติแล้วประธานาธิบดีสหรัฐจะไม่ใส่ ประธานาธิบดีสหรัฐในอดีตเนี่ยจะใส่สูทของดีไซเนอร์ ยี่ห้อแบรนด์เก่าๆหน่อยเก่าแก่หน่อย นะแต่ว่าไม่ใส่แบบ modern แล้วก็หนุ่มๆ แบบโจเซฟอาบูธก็รายงานกันให้ทราบสำหรับคนที่ติดตามแฟชั่นของบารักโอบามา พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมา Daily Quote จากคุณสุริยะใสกตศิลา
คือเป็นการใช้สัญลักษณ์ในการต่อสู้
ต้องแยกกัน จุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้คนหลักร้อยหลักสิบหลักพันก้าวขึ้นมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้
ที่นี่มีคนตาย ที่นี่มีคนตาย
ประชาชนที่ออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวเนี่ยเขาแสดงปฏิกิริยาต่อความอยุติธรรม
ค่ะ
สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเปิดใจหลังเข้ากระทรวงการต่างประเทศวันนี้วันแรก ยอมรับเป็นภาระหนักแต่จะทำให้เต็มที่ ย้ำทำตามกฎหมายเพื่อประเทศชาติ และพบกับภาพยนตร์ของผู้กำกับสายเลือดไทย นนทวัฒน์นำเบญจพล หลังคว้าทุนสนับสนุนสารคดีจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน 2011 ติดตามในรายการ Voice Focus คืนนี้ 21:30 น.
เรื่องเก๋ๆและเรื่องเท่ๆ เรื่องมันๆ และเรื่องอินๆ ทุกเรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตที่เราแชร์ให้คุณก่อนใคร Blog Buffet Blog Out the World ทุกวันอาทิตย์ 18 นาฬิกาทาง VoiceTV และที่ voicetv.co.th ส่งต่อทุกรสชาติบนโลกออนไลน์ Blog Buffet Blog Out the World ที่เดียวทาง VoiceTV
เลขาธิการพรรคการเมืองใหม่นะครับคุณสุรศัย กตศิลาได้พูดไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะฮะผมย้อนคำพูดของคุณสุรศัยวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2554 บอกว่าหากนักการเมืองไม่ปรับตัวแล้วก็ประเมินตัวเองใหม่ แล้วก็เร่งรัดปฏิรูประบบการเมืองอย่างเข้มข้นก็น่าเป็นห่วง เพราะไม่ว่าจะเลือกตั้งช้าหรือเร็วรัฐบาลหลังเลือกตั้งก็ยังไม่เป็นคำตอบที่แท้จริง วิกฤตของชาติที่เรื้อรังก็ยังไม่คลี่คลายและมีความเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลหลังเลือกตั้งจะเป็น จุดนับหนึ่งของความรุนแรงรอบใหม่ ที่หนักหน่วงกว่าเดิมเพราะระดับของความขัดแย้งในขณะนี้มีการจัดขบวนซ่องสุมกำลังสร้างฐานมวลชนเพื่อเกมช่วงชิงอำนาจที่ใหญ่กว่าผลแพ้ชนะในการเลือกตั้ง ฉะนั้นถ้าหลายฝ่ายยังคิดว่าการเลือกตั้งเป็นคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้ายนั้นถือเป็นความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง และจะวิ่งตาม หลังความขัดแย้งหลายก้าว ความขัดแย้งที่ประเทศชาตินั้นมีอยู่เนี่ยนะฮะมันเป็นความขัดแย้งระหว่างอะไรรู้ไหมฮะ เป็นความขัดแย้งระหว่างอำนาจนำ กับประชาชนที่เขา แสดงพลังผ่านการเลือกตั้ง เป็นความขัดแย้งระหว่างพันธมิตร และอำนาจนำ กับฝ่ายที่เขาเล่นอยู่ในเกม เล่นผ่านการเลือกตั้ง แล้วก็เล่นการเมืองแบบบริสุทธิ์ นั่นคือความขัดแย้งมันไม่ได้มีความขัดแย้งระหว่างประชาชน ประเทศไทยผมคิดว่ารักกันดี มันเป็นความขัดแย้งระหว่างคนที่เขาเข้ามาอยู่ในอำนาจผ่านการเลือกตั้งที่ประชาชนนั้นรับรองไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทยเพื่อไทยพวกนี้เขาเป็นคนที่เล่นอยู่ในเกม เขาเดินสายเพื่อเข้ามาอยู่ในอำนาจบริหารประเทศผ่านกระบวนการประชาธิปไตยการเลือกตั้ง เสร็จแล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งรวมทั้งพันธมิตรด้วยอำนาจนำด้วยเครือข่ายอมตยาธิปไตยทั้งหมด ซึ่งไม่เข้าใจในกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ แล้วนั่นน่ะแหละคือฝ่ายที่ ขัดแย้ง ส่วนประชาชนในประเทศเขาก็รักกันดีเขาไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน ผมนั่งคุยกับคนที่เขาสมัครพรรคประชาธิปัตย์ผมคุยกันแบบฐานะที่เป็นเพื่อนกันคุยกัน มันก็อยู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไร ที่อยู่กันไม่ได้คือฝ่ายที่คิดที่จะล้มความเป็นประชาธิปไตย แล้วสถาปนาระบอบเผด็จการขึ้นมาอีกแบบ มันเป็นความขัดแย้งในรูปแบบนั้นมากกว่าอำนาจนำซึ่งพันธมิตรก็ ไปด้วย กับประชาชนไม่ใช่ประชาชนกับประชาชน ถ้าพันธมิตรหรืออำนาจนำคิดว่าตนเองนั้นเป็นตัวแทนประชาชนนั้นคิดผิด ผลการเลือกตั้งก็ชัดเจน ถึงเวลาของ Daily Pick นะครับไปดูภาพในวันนี้ สิ่งที่ผมเสียดายคือตอนนี้เนี่ยประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นก็ ถูกมองว่าไร้ความสามารถในการบริหารแบบที่จะดึงทั้งสสสวพรรค Republican และ Democrat มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ หลายคนก็มองว่า Republican น่าจะช่วงชิงจังหวะ ส่งคนที่ดีๆ มาเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อชนะโอบามา แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครที่ดูเด่น มิตรรอมนี่ก็ไม่เคยเด่นสักเท่าไหร่นูตกิงกริชก็เงียบๆไปแล้ว เพเลนก็ไม่เอาจริง บัคแมนก็อาจจะไม่แข็งพอ แล้วน่าเสียดายคนที่เคยมี celebrity power หรือพลังของชื่อเสียงที่อาจจะพอสู้กับโอบามาได้อย่างโดนัลด์ทรัมป์ ก็ไม่ลง ผมนั่งคิดไปคิดมาขนาดโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่กล้าลงเนี่ยสงสัยโอบามาได้เป็นประธานาธิบดีต่อในปี 2012 ถึง 2016 ซึ่งก็น่าเสียดายเพราะว่ามันมีจังหวะที่น่าจะเล่นงานโอบามาได้มากกว่านี้ โดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่มีวิกฤตการเพิ่มเพดานหนี้ ในช่วงต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมา ซึ่งโอบามาก็พิสูจน์ว่า ไม่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการประชาชนได้ทุกฝ่าย โดนัลด์ทรัมป์ไม่กล้าลง คนอื่นก็ไม่เด่น เพราะฉะนั้นโอบามาอาจจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อ ถึงแม้ว่าผลงานนั้นไม่โดดเด่น นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ